ล่าสุดเห็นน้องฟางบอกว่าเราเองก็ตรงสเปคน้องเหมือนกัน
อ๋อ ยังไงล่ะ
ตื่นตื่นตื่น
ตรงสเปคเรายังไงครับ
เขาบอกว่าเราเป็นสเปค
เป็นหนุ่มในสเปค
อ๋อ
โอ้
ก็ดีใจครับแต่ว่าเราเป็นเพื่อนร่วมงานกันดีกว่าครับ
อืม
ปิดประตูเลยเหรอ
ทำงานกันดีกว่า ทำงานกันดีกว่าครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็ได้รับโอกาสมากมายจากทางผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ละครขอทำงานก่อนให้คุณพ่อคุณแม่ได้ชื่นใจก่อนได้ทดแทนบุญคุณพ่อแม่ก่อนครับ
ทำไมถึง
แต่น้องก็เปิดโอกาสให้เรานิดๆนะบอกว่าถ้าเกิดมาจีบก็โอเค
เขาพูดอย่างนั้นเลยเหรอครับ
ใช่
ใช่เหรอครับ
จริงๆแล้วตอนนี้คุยกันถึงไหนอะเต้ยกับน้อง
ก็จริงๆน้อง
คุยกันเป็นเพื่อนเพื่อนร่วมงานครับ
บ่อยไหมคะทุกวันหรืออะไรอย่างงี้ไหม
ตอนนี้ก็ไม่ทุกวันครับเพราะว่าต่างคนต่างแยกย้ายกันทำงานผมเองก็ทำงานทุกวันเลย
อืม
ทุกวันเลยแทบไม่มีเวลาพักผ่อนตอนนี้ก็ยังไม่สบายยังไม่หายเลยครับ
ยังมีติดต่อกันอยู่ไลฟ์โทรคุยกันอะไร
มีคุยกันในกลุ่มมากกว่าครับเพราะว่าภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งก็กำลังจะใกล้ฉายแล้วที่เล่นกับฟางไปฟางแก้ว ครับ
แต่จริงๆคือไม่ได้มีผู้ใหญ่สั่งห้ามหรืออะไรยังไงใช่ไหม
ยังฟังพอ เบรกเรื่องความรัก
ไม่มีครับไม่มีครับแต่ยังขอ พักไว้ก่อนแต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองแต่เราก็อยากทำงานตอนนี้อยากทำงานมากๆครับ
เราตัดสัมพันธ์น้องแบบนี้มันจะดูแบบน้องเขาจะดูหน้า
เงิบไหมคะ
อย่าเอาน้องเข้ามาเกี่ยวดีกว่าผมว่าเพราะว่าน้องเขาก็เป็นคนดีนิสัยดีน่ารักด้วยเป็นคนที่การแสดงดีมากเลยเท่าที่ร่วมงานมาถือว่าเป็นคนที่เล่นออกมาจากหัวใจคนหนึ่งเลย
ดูเสียเปล่า
อย่าเอาน้องเข้ามาพันกับชื่อผมเลยดีกว่า
จะมีไปถามน้องเขาไหมคะเพราะว่าน้องเขาก็ชมเราออกสื่อเลย
ชมว่าไงครับ
ก็บอกว่าเราตรงสเปคอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเขาก็น่ารักครับคือผมก็ชอบวงเฟย์ฟางแก้วตั้งแต่เด็กแล้วเนาะเพราะดังมากเลยในคามิคาเซ่
ตั้งแต่เด็ก
ใช่ตั้งแต่เด็ก
จริงๆจริงๆแล้วน้องนี่คือ
อย่างน้องฟางนี่เป็นสเปคเราได้ไหมคะ
สเปคของเต้ยบ้างหรือเปล่า
คือผมไม่มีสเปคตายตัวครับคนไหนน่ารักคนไหนที่มีเสน่ห์ผมชอบครับ
ด้วยหรือเปล่า
หรือว่ามีคนคุยแอบคุยอยู่แล้ว
เออ
ไม่มีครับไม่มีครับแต่ผมก็ไม่ปิดกั้นตัวเองครับ
โอกาสที่จะเป็นไปได้สำหรับคนนี้มีบ้างไหมคะ
ว้าวขอเป็นเพื่อนร่วมงานดีกว่าครับเป็นเพื่อนร่วมงาน
แสดงว่าไม่มีโอกาสพัฒนาเลย
เป็นเพื่อนร่วมงานดีกว่าเป็นเพื่อนร่วมงาน
ไม่มีโอกาสลุ้นเลย
ใช่ครับเป็นเพื่อนร่วมงานดีกว่าขอเป็นเพื่อนร่วมงาน
แต่แฟนคลับน้องก็ลุ้นนะให้เราพูดกับน้องฟาง
จริงเหรอครับส่วนมากแฟนคลับ
เยอะ
ฟางก็จะ ป๊อปปี้ใช่ไหมป๊อปปี้ฟางมากกว่าครับ
แต่ว่าเขาเลิกกันไปแล้วไงแต่ตอนนี้เป็นเราแล้วไง
ครับ ก็ดีครับงั้นก็ไปจิ้นในภาพยนตร์ต่อดีกว่า
เออ
เอ
นอก
อ่า
อ
จอไม่มีเนาะ
ครับไม่มีครับ
เออป่วยเป็นอะไรคะเต้ย
<coughs> I love you ครับ
โอ้ว่าแล้ว
เอาไม่ใช่ไอครับยังไออยู่เลยยังไอก็
เออ
เดี๋ยวละ
ตอนแรกก็เจ็บคอตอนนี้ก็หายเจ็บคอเหลือไออย่างเดียว
คือเป็นหวัดหรือยังไงเอ่ยแพ้อากาศ
ครับ ใช่ครับเป็นหวัดตั้งแต่ปีใหม่แล้วครับแต่ไม่มีเวลาได้พักผ่อน นอนเยอะไปครับช่วงปีใหม่เป็นเลย
อย่างนี้เราต้องแบบว่าเบรกงานเพื่อจะแบบให้หายเลยไหมคะเพราะว่ามันเป็นนาน
ครับ ไม่ครับ ยังไม่ได้เบรกงานเลยครับทำทุกวันเลยเมื่อวานนี้ก็เพิ่งไปถ่ายหนังมาแล้วก็มานี่ต่อเลยพรุ่งนี้ก็ไปอัดรายการต่อ
มีไปหาหมอไหม
มีนะครับไปหาหมอกินยาก็ยังไม่หาย ครับ ก็เป็นไอธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ได้เป็นอะไรร้ายแรงเนาะ
ไม่ได้เป็นอะไรร้ายแรงครับ
อย่างนี้ไม่หาคนดูแลเหรอคะ
คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายแล้วก็น้องครับ จะจับให้ได้เลยนะ ครับ
แฟนของแฟนคลับเหรอคะแบบเป็นห่วงอะไรยังไงบ้าง
ใช่แฟนคลับด้วยครับ แฟนคลับคอยให้กำลังใจด้วยครับ ครับ
แต่แฟนตัวจริงไม่มีเนาะ
ไม่มีครับไม่มี ไม่มี
ขอทำงานก่อน
ขอทำงานก่อนครับ
<chuckles>
ไม่ได้ห้ามครับ ขอทำงานก่อนครับ
เต้ยคิดว่ามันแบบว่ามีข่าวกับฟางเนี่ยมันจะเป็นการโปรโมทหนังเราหรือเปล่าเพราะหนังมันยังไม่เพิ่งยังไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเป็นการ
ไม่แน่ใจว่าเขาวางแผนโปรโมทเป็นแบบไหน
เออ
ผมก็ยังไม่แน่ใจแต่ถ้ามันเป็นแผนโปรโมท ก็โอเคครับเพราะว่ามันจะได้โปรโมทหนังคนจะได้จิ้นเยอะๆ
เออ
ครับ
คือหลายคนอาจจะมองว่าแบบเออสร้างกระแสอะไรอย่างเงี้ยซีเรียสไหมสำหรับตัวเรา
แต่ผมกลัวน้องเขาเสียหายมากกว่ากลัวฟางเขาเสียหายมากกว่าแต่ถ้าเป็นทางหนังขอให้เป็นทางเรื่องของการแสดงดีกว่าแล้วก็จิ้นในหนังไม่ได้นอกจอครับ
อย่างนี้แสดงว่าถ้ามีหนุ่มๆเข้ามาขายขนมจีบน้องก็โอเคใช่ไหมคะ
ผมไม่ได้เกี่ยวอะไรกับน้องอยู่แล้วถ้าเขาจีบน้องก็จีบไปครับไม่เกี่ยวอะไรกันครับ
แค่ว่าขอจิ้นในหนังแต่ว่าเรื่องจะเป็นฟงเป็นแฟนอันนี้ก็ลุ้นกันอีกที
ลุ้นอะไรครับ
ลุ้นไหมไม่ต้องลุ้นหรือยังไง
ลุ้นกับใครครับไม่ครับเป็นเพื่อนร่วมงานทำงานดีกว่าจี้ให้ได้เลยเนี่ย
เออ
ไม่จะจี้ทางซ้ายทางขวาจี้ให้ได้เลย
เออ
ตรงกลางยื่นไมค์อย่างเดียว
โอเคค่ะ
ครับ